เพราะฉะนั้นเมื่อศาลถอนฟ้องยกฟ้องนะเพราะฉะนั้นถอน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะสำหรับมุมตรงนี้นะ เราก็เรียกว่าอะไรนะ เป็นมุมส่วนตัวในห้องของเราห้องถักโครเชต์นั่นเองนะคะอันนี้เป็นงานอิสระในต่างแดนเนาะการถักโครเชต์เนาะสำหรับเมียฝรั่งต่างประเทศเนาะก็มีกิจกรรมแตกต่างกันไปเนาะแล้วแต่ว่าใครใช้ เรียกว่าเอาความสามารถพิเศษพกติดตัวมาด้วยนะโอ้ยคุณจะไม่เหงาตายนะเพราะการเป็นเมียฝรั่งไม่ใช่ว่าจะสบายทุกคนนะโอ้อันนี้ปัญหาเยอะมาก ตรงนู้นเราก็จะมาแชร์ปัญหาในหลาย ๆ เรื่องแล้วก็ข้อคิดข้อควรระวังข้อเตือนภัยเนาะเรื่องสามีฝรั่งเนาะอาจจะรวยๆนิสัยแย่ๆก็มีเยอะวันนี้เราก็มาปิดท้ายคลิป ซึ่งที่เราเคยตามมาครั้งที่แล้วเนาะเรื่องฝรั่งนายเดวิดที่ภูเก็ตเนาะอุ้ยมันเป็นยังไงที่ฝรั่งเตะหมอเนาะในคลิปของเราตอนที่เหตุการณ์แรก ๆ เราก็ได้แชร์มาแล้วเนาะเกี่ยวกับคุณหมอท่านหนึ่งไปนั่งตรงวิลล่า <coughs> ชายหาดที่มีบันไดเนาะบันไดที่ติดกับหาดเนาะโอ้ยก็เป็นเรื่องเป็นราวกันนะ เป็นเรื่องเป็นราวกันมานานพอสมควรนะวันนี้ เรียกว่ามาถึงจุดอวสานเขาตัดสินกันอย่างไรเนาะศาลแขวงที่ภูเก็ตเขาตัดสินอย่างไรในเรื่องของสามีฝรั่งคนนี้นะคะเนาะซึ่งเขาก็เรียกว่าเป็นเจ้าของปางช้างนั่นเองด้วยนะเป็นปางช้างนะแล้วก็มีธุรกิจอีกหลายๆอย่างเนาะที่เขาเรียกว่ามาทำมาหากินในประเทศไทยของเรานะในเมืองภูเก็ตด้วยก็เป็นเมืองเศรษฐกิจอย่างที่บอกเนาะจะพูดเยอะไปทำไมเดี๋ยวก็จำไม่ได้นะอันนี้ไม่มีใครจำไม่ได้นะมันเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมโหฬารมหึมาเนาะสำหรับพวกฝรั่งที่มาอยู่กินในประเทศไทยแล้วก็เรียกว่าเป็นเหมือนมาเฟียหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเราก็รู้เท่าที่มันมีข่าวออกมาเบื้องลึกเบื้องหนาเบื้องอะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้เนาะเราก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็มาใช้ชีวิตในต่างประเทศแล้วก็ถ้าเรามีสามีชาวต่างชาติด้วยเราต้องเผือกรู้ให้เยอะๆว่าแต่ละคนมีนิสัยอย่างไรเนาะโอ้ยปุกกี้พูดเยอะเมื่อไหร่จะจบสักทีนั่นน่ะนั่นน่ะใจเย็นๆอย่ารีบร้อนได้จบแน่นอนนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาพูดว่าเขาตัดสินกันอย่างไรเนาะก็คือศาลแขวงจังหวัดภูเก็ต เรื่องราวที่มีมาหลายๆอย่างปรากฏว่าเขายกฟ้องยกขายกฟ้องนั่นก็หมายความว่า นายเดวิดก็จะกลายเป็นคนบริสุทธิ์ด้วยเหตุผลอะไรเนาะในดีนะเพราะฉะนั้นเมื่อศาลถอนฟ้องยกฟ้องนะเพราะฉะนั้นถอนคำสั่ง ห้ามนายเดวิดนะคะที่ออกนอกราชอาณาจักรอันนั้นก็เป็นการต้องถอนคำสั่งห้ามด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถออกนอกราชอาณาจักรได้แล้วตอนนี้ก็คือเหมือนกับปลาก็ปล่อยลงน้ำได้คุณจะไปทางนู้นทางนี้ทางนั้นก็ได้นะศาลยกฟ้อง นะถอนคำสั่งห้ามออกนอกประเทศเพราะทุกอย่างตอนนี้นายเดวิดเขาก็เป็นไทยค่ะ นะคะอันนี้เราก็มาบอกต่อ นะคะว่าเหตุการณ์ตอนนี้มันเป็นเช่นนี้ นะคะ เนาะ เพราะบางทีเราเองก็เป็นคนไทยเนาะเราก็เห็นว่าชาวต่างชาติที่เขาไปใช้ชีวิตที่ประเทศไทยเขาน่าจะให้เกียรติผู้หญิงไทยนะไม่ใช่มาบอกว่า เฮ้ยอะไรก็ได้ไปเมืองไทยสิได้เยอะได้เยอะได้แน่นอนวิ่งมาแบบ เรียงคิวเข้ามาเลยเราก็ไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้นเนาะซึ่งคดีนี้ก็เป็นคดีที่เรียกว่า ใหญ่โตมโหฬารมหึมานะแล้วสรุปผลสุดท้ายทุกคนก็อยากรู้ว่ามันจะลงเอยอย่างไรก็นี่ค่ะ ยกฟ้อง ยกถอนคำสั่งห้ามออกนอกประเทศทุกอย่างเขาก็มีอิสระเสรีนะคะแต่ว่าเรื่องวีซ่าก็ต้องไปลุ้นดูกันต่อไปว่าจะเป็นถึงขั้นไหนนะตอนนี้เราแค่อยากจะมาแบบ บอกเล่าเรื่องราวต่างๆเนาะเกี่ยวกับฝรั่งสามีฝรั่งแต่ละคนเนาะสันดานก็ไม่เหมือนกันนะบางคนก็ดีบางคนก็เลวๆนะคะเราพูดถึงบางคนนะเราไม่ได้เหมารวมนะแล้วก็พูดถึงความรู้สึกของเราด้วยนะว่าถ้าเกิดได้สามีฝรั่งแล้วมันแบบมันรวยมันมีวิลล่ามันมีแบบ นั่งเจ็ตส่วนตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้านิสัยเลวสันดานเลวในประเทศไทยของเราก็ไม่ควรที่จะเอาไว้นะไม่ควรที่จะช่วยเหลือแต่ถ้าเขาถูกก็คือเราก็ให้อิสระเขาแต่ถ้าเขาผิดเราต้องดำเนินการ ด้วยความยุติธรรมนะอย่าให้ คนไทยอยากจะหนีออกมาอยู่ต่างประเทศเพราะคิดว่าต่างประเทศกฎหมายเขา เรียกว่ากฎหมายเขาคุ้มครองกฎหมายเขา ตรงกฎหมายเขาชัวร์อะไรเงี้ยเราก็อยากให้ประเทศของเราเป็นอย่างนั้นด้วยเช่นกันในเมื่อศาลตัดสินแบบนี้เนาะเราก็ ด้วยความเคารพนะคะในการตัดสินของทุกๆคนนะคะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์เนาะสำหรับคนที่เรียกว่าติดตามตั้งแต่ต้นเรื่องมาจนถึงตอนนี้ก็จบเรื่องสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็คือยกฟ้องหมดนะนายเดวิดคนนี้ก็เป็นอิสระ นะคะตอนนี้เขาก็เป็นไทยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไม่ว่าจะ เรียกว่าการพูดที่ผิดพลาดที่มันไม่ค่อย จะ ดีสักเท่าไหร่นะเราก็จะปรับปรุงอีกหลายๆอย่างนะชีวิตก็คือการเรียนรู้ในทุกๆอย่างนะไม่มีอะไรที่สายเกินไปนะการจะหาสามีชาวต่างชาติหรือการจะมาใช้ชีวิตกับ ชาวต่างชาตินี่เราก็ต้องเรียนรู้แล้วมาให้ถูกต้องติดกระดุมเม็ดแรกให้มันถูกต้องแล้วเราจะไปได้สวยนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ฝากเอาไว้นะคิดว่าน่าจะมีประโยชน์แล้วก็ ให้ได้แง่คิดดีๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช่องน้อยๆของเราด้วยนะ แล้วใครอยากจะสนับสนุนก็สามารถซื้อสติกเกอร์ส่งให้เราได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการที่เราจะเรียกว่าพัฒนาช่องให้ ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมนะ ขอขอบคุณล่วงหน้านะ Tschüss.